สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมวี Soundproof Brothers นะครับ วันนี้นะครับ เจอผมแล้วแน่นอนครับ ต้องมีสินค้าใหม่ๆ หรือต้องมีอะไรใหม่ๆ มานำเสนอแน่นอนครับผม นี่ครับผม Sennheiser CX 400 BT นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางค่าย Sennheiser นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่เป็นแฟนๆ Sennheiser นะครับ รับรองนะครับ คราวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ เพราะจะมีจำหน่ายที่ Soundproof Brothers แน่นอนนะครับผมรุ่นนี้นะฮะ ในราคาที่ไม่แพงด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้มันเจ๋งยังไง แล้วทำไมผมถึงแนะนำให้ซื้อเจ้าตัวนี้นะครับนี่เป็นกล่องของเขานะครับ ตัว Sennheiser CX 400 BT นะฮะ โดยจริงๆแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมี 2 สีนะครับ จะมีทั้งสีขาวและสีดำนะฮะ แต่ว่าตัว demo ของเราจะเป็นตัวสีดำนะครับ นี่ นะครับ ดูดีไหมฮะ กล่องดูดีเลย ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกราคาไม่แรงแต่สเปคหลักหมื่นครับผม เพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วนะครับ ใช้ driver ตัวเดียวกับรุ่น Momentum 2 Wireless เลยครับ แต่ Momentum 2 Wireless เนี่ยเป็นราคามันจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ 7,990 บาทเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็สเปคเสียงนะครับ ค่อนข้างที่จะเหมือน Momentum 2 Wireless เลยครับผม ตัวนี้นะครับมันจะเป็นระบบสัมผัสนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะ control ผ่านทางหูฟังได้เลยนะครับ นี่ผมจะใส่ให้ดู นี่ ดูดีไหมฮะ เรียบหรูดูดีนะครับ ใส่สบายด้วยนะครับ หูฟัง Sennheiser ตัวนี้นะครับ CX 400 BT นะครับ มีแบตนะครับ รวมกับเคสแล้วเนี่ยอยู่ที่ 20 ชั่วโมงเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเอาออกจากกล่องมาใช่ไหมครับ ใช้ได้ต่อเนื่องถึง 7 ชั่วโมงต่อเนื่องเลย ดูดี แล้วก็มันจะดูดเป็นแม่เหล็กเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวรูชาร์จนะครับ เป็น USB Type C แล้วนะครับทำให้ชาร์จเร็วนะครับ ไม่ประมาณชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงก็เต็มแล้วครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้รองรับ aptX ด้วย แล้วก็ Bluetooth 5.1 ด้วยนะครับ บ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าหูฟังรุ่นนี้นะครับ ไม่ delay แล้วครับ เล่นเกม ฟังเพลง ดูหนังได้สบายเลยครับ ได้ระบบเสียงที่คุณต้องการแน่นอนนะครับ แล้วมันมีดียังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมารีวิวเสียงให้ฟัง อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าเจ้าตัวนี้นะครับ CX 400 BT นี้นะครับ ใช้ driver นะครับ รุ่นเดียวกับตัว Momentum 2 Wireless ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเสียงต้องไม่ต้องพูดถึงครับ ดีอยู่แล้วนะฮะ ตัวเสียงนะครับมีความอิ่มหนานุ่มนะครับผมฟังสบายครับ มันจะมีความหนานุ่มนะครับ คือพูดง่ายๆว่าตัวเสียงจะมีความใหญ่อิ่มนวลแล้วก็นุ่มนะครับผมฟังแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า ฟังสบาย ฟังนานๆได้ ฟังได้หลายชั่วโมงต่อเนื่อง อย่างมากถ้าเกิดว่าคุณดูหนังใช่ไหมฮะหนังเรื่องหนึ่ง2ชั่วโมงอย่างเงี้ยดูได้สบายๆเลยนะครับไม่รู้สึกล้าหูนะครับ ตรงนี้ตัวเสียงแหลมนะครับค่อนข้างเปิดนะครับผมมันจะไม่อุดอู้นะครับ แต่ว่าไม่บาดนะครับผมตัวนี้เสียงค่อนข้างเปิดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบสนะครับ ต้องบอกว่าเวลาไปดูหนังเนี่ยกระหึ่มแน่นอน ฟังเพลงได้หลากหลายแนวเลยนะครับ เพลงตลาดครับ เพลงป๊อปป๊อปร็อกนะครับฮิปฮอปนะครับผมหรือเป็นเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม EDM พวกนี้ก็ฟังได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปเล่นเกมนะครับ ต้องบอกเลยว่าเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยกระหึ่มแน่นอน เสียงปืนตุ้มตามหรืออะไรเงี้ยระเบิดมันแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเสียงกลางนะครับ นักร้องเนี่ยตัวนักร้องนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดฟังเจ้าตัวนี้เนี่ยนักร้องจะไม่ได้ดูแบบว่าสดใสบอบบางดูแบบเป็นเพลงญี่ปุ่นจ๋าๆนะตัวนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับการฟังเพลงญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ เพราะว่าเสียงเนี่ยจะดูแบบอิ่มแน่นนะครับผมตัวนักร้องเนี่ยจะดูแบบทรงพลังนะฮะจะแบบพูดง่ายๆว่า เขาจะไม่ดูแบบหวานๆอ่อนช้อยมากนักนะครับ เสียงจะไม่ติดหวานเลยนะครับ จะมีความสุขุมนุ่มลึกนะครับผมถ้าเกิดคนที่ชอบฟังเพลงออกติดหวานนะฮะอาจจะต้องลองไปดูแบรนด์Radius หรือ Audio Technica นะครับตัวนี้จะออกติดหวานหน่อยๆนะครับผมแต่ส่วนเสียง Sennheiser เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมก็คือเสียงจะอิ่มหนาเนียนนุ่มนะครับผมเป็นไงบ้างครับผม วันนี้นะฮะผมก็มารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ฟังแล้วนะครับผมหวังว่าทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจนะครับผมมาลอง demo ได้ที่ร้านของเรานะครับ Soundproof Brothers เลยนะครับผมเรามี demo ให้ลองนะครับ แน่นอน ถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อออนไลน์ใช่ไหมครับ สั่งซื้อกับทางเราได้ที่ www นะครับ soundproofbrosaudio.com นะครับ หรือที่ Lazada Shopee JD cetral หรือว่า Line นะครับ หรือแม้แต่ Facebook นะครับแฟนเพจของเรานะครับผม Soundproof Bros นะครับผมจะได้เช่นเดียวกันนะฮะเป็นไงบ้างครับ ถ้าถูกใจนะครับ รบกวนเลยครับ กดติดตามช่องของเรานะครับผมกด subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมกดไลค์นะครับ ถ้ามีคำถามเลยนะครับ ด้านล่างเลยครับผม เดี๋ยวผมมาดูนะครับผมแล้วผมจะรีบมาตอบเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ